โรคต่อมลูกหมากโต เป็นภาวะที่พบได้บ่อยในชายสูงวัย มากกว่าครึ่งหนึ่งของชายที่มีอายุมากกว่า 65 ปี จะมีอาการต่อมลูกหมากโต และเพิ่มขึ้นถึง 90% ในชายไทยที่มีอายุ 80 ปี โรคต่อมลูกหมากโตอาจมีภาวะแทรกซ้อนได้แก่ ปัสสาวะไม่ออก ทางเดินปัสสาวะอักเสบ อาจจะทำให้กระเพาะปัสสาวะบีบตัวไม่ดี และอาจจะเกิดไตวายได้ หากไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง
ชื่อไพบูลย์ ศรีสดครับ อาชีพขายเสื้อผ้าครับ อาชีพผมคือมันต้องขึ้นลงขึ้นลงกรุงเทพภูเก็ตนะครับ ก็เวลาเราขับรถ เวลาปวดฉี่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ถึงเฮ้ยมันยังคืออยากจะให้มันทำความเร็วอะครับ ก็นานๆคืออั้นฉี่นะครับ เวลาผมเข้าห้องน้ำเนี่ยผมรู้สึกว่า ไปยืนฉี่แล้วมันฉี่ไม่ออกนะครับ ฉี่นานมาก แล้วถ้ามีคนเยอะๆเนี่ยคือเหมือนกับเราต้องเกรงใจคนข้างหลัง คือเราต้องมาต่อคิวใหม่ ประมาณหรือไม่ก็เข้าห้องน้ำไปเลย กลัวว่าจะเสียเวลาคนอื่นเขา ทีเนี้ยนานๆเข้าไปยืนฉี่แล้วอยู่ๆก็มี หนองไหลออกมา ผสมเลือดออกมาด้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำสีแดงมา ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าเป็นต่อมลูกหมากโต แล้วก็กรวยไตอักเสบด้วยครับ หมอเขาก็ทำการ สวน พอสวนรู้สึกว่ามันเจ็บนะครับ มันเจ็บจี๊ดๆเข้าไปแล้วก็ทำให้เราเกิดอาการเข็ดที่จะไปหาหมอ พอหาหมอเสร็จ ออกจากโรงพยาบาล เขาก็จัดยาให้เรียกว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบไปหาหมอในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วย คือเราเคยปฏิเสธหมอตรงนี้ไป ก็เอายาที่เขาจัดให้มาเนี่ย ไปที่ร้านขายยา ให้ร้านขายยาจัดให้ คือ ยาที่เขาจัดให้จะเป็นยาส่วนมากจะเป็นยาขับปัสสาวะ นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ต่อมาเรื่อยคือไม่ไปหาหมอ หนักเข้าหนักเข้ามันก็จะเป็นแบบเป็นหนองมาเรื่อยอาการหนักมากๆขึ้นเนี่ยคือ ต้องหามส่งโรงพยาบาลเลย ทีเนี้ย เขาบอกว่าหนึ่งหนักๆคือเขาต้องสวนเพิ่ม ก็คือออกมาจากโรงพยาบาลก็เข้ามานั่งโพสต์โทรศัพท์เล่นว่าเฮ้ยใครมีอะไรดีๆเนี่ยคือนั่งโพสต์ท้อกับชีวิตตัวเองอะ เนื่องจากเราเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งก็ราวๆ 5-6 หมื่นบาท คือเราต้องหาให้ได้ เครียดบางทีเนี่ย บางทีก็ต้อง เหมือนมันปิดประตูแล้วก็อยู่ในห้องคนเดียวคือคิดอย่างเดียวว่าจะหาเงินยังไง แล้วก็มาประสบปัญหากับ ต่อมลูกหมากด้วย ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ครับ พอเราโพสต์ไปเสร็จก็มีคนแนะนำเรื่องของผลิตภัณฑ์ของพอลลิติน หลังจากที่เราทานพอลลิตินนะครับมา เรารู้สึกว่าพอลลิตินเนี่ยมันดีและตอบโจทย์กับชีวิตเราได้ เราก็เลิกจากอาชีพที่ขายผ้าซึ่งเป็นอาชีพที่ทำให้เราป่วย นะครับแล้วก็มาทำเกี่ยวกับพอลลิตินเพื่อบอกต่อกับคนอื่น นะครับตอนนี้ หลังจากที่ใช้พอลลิตินน่ะ ก็ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นอาการของโรคที่เราเป็นอยู่ มันก็เริ่มที่จะ ดีขึ้นดีขึ้นนะครับหายเครียดไปก็ 90% นะครับก็อยากจะบอกต่อผลิตภัณฑ์พอลลิตินเนี่ยให้กับประชาชนคนไทยนะครับว่ามันสามารถที่จะดูแลสุขภาพได้ขอบคุณพอลลิตินครับ
Wow. เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ
I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling.